Yeah, what up?
These are my toys. I've been wanted since I was a boy. Now I'm a big boy, so I can have all these toys.
เชิญมาที่นี่ มาเลยตรงนี้ รับรอง happy คอมมิตี้เกมยูนิตี้จัดไปเต็มที่ กูที่ทำถ้าไม่ทำมันก็เบื่อสัตว์มีของก็ต้องโชว์ไม่ได้โม subscribe ซะ
House of Toys.
And I am tensmith. Yeah, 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 yeah. What's up, everyone? Welcome to D J tensmith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ tencave House of Toys. Yeah. และ อี พี นี้ก็คือหมวก Iron Man ที่เป็นเหล็กทั้งหมดในคอลเลกชันของผม Yeah. มันเกิดประเด็นขึ้นมาที่ว่าผมรีวิวหมวก Iron Man เนี่ย ไปหลายใบบน TikTok นะครับ แล้วก็มีน้องๆ คอมเมนต์เข้ามาว่า มันไม่ใช่ Iron Man พี่มันคือ Plastic Man <laughs> เพราะว่าของเล่น replica ส่วนใหญ่แล้วนะ มันทำมาจากพลาสติก เอ บี เอส แล้วก็เลยมีน้องๆ คอมเมนต์มาแซว แล้วก็มีคอมเมนต์มาถามว่า พี่มีหมวกที่มันเป็นเหล็กไหมครับ ผมก็บอกว่ามีแล้วก็รีวิวไปแล้วนะครับบน TikTok ก็เลยคิดจัดทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาให้เห็นกันว่ามันมีหมวก Iron Man ที่เป็นเหล็กออกมาด้วยนะ ที่เป็น replica พร้อมกับหมวกใบใหม่ที่เดินทางมาถึงแล้วยังไม่เคยรีวิวเลย ก็คือเจ้า Mark ทู ใบนี้นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง ดี เจ tensmith นะครับ ใครที่ชอบของเล่น Prop Replica แนวนี้ หนึ่งต่อ หนึ่ง Marvel Star Wars ดี ซี นะ กด subscribe กดติดตามไว้เลยนะครับ มีของเล่นของแปลกๆ แบบนี้มาให้ดูกันเรื่อยๆ นะครับ กดไว้เลย สำหรับหมวก Iron Man ที่เป็นเหล็กทั้งหมดในคอลเลกชันของผมก็มีด้วยกันทั้งหมด สาม ใบนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูกันเต็มๆเลยทั้ง สาม ใบนี้ ใบแรกเลยที่ได้มาก็คือเจ้า Mark หนึ่ง อันนี้นะครับ Mark หนึ่ง Iron Man Helmet อันนี้ได้มาใบแรกเลย แล้วพอรู้ว่ามันเป็นเหล็กนี่รีบจัดขึ้นมาทันทีเลยนะครับสำหรับแฟนๆ สาวก Iron Man นะ ถ้าใครชอบ Iron Man ก็จะชอบ Mark หนึ่ง เป็นพิเศษนะ เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยนะ ชุด Iron Man ทุกสูตรเลยนะ เจ้า Mark หนึ่ง อันนี้ แล้วก็ชิ้นที่ สอง ที่ได้มาก็คือ อันนี้เลยกับของ cattoys นะ อันนี้คือ Mark สี่สิบสอง Mark สี่สิบสอง นะครับ แต่ไม่ได้ทำสี จริงๆแล้วเขาผลิตออกมาด้วยกัน สาม รุ่นนะ มีเป็นรุ่น สีวินเทจเขาเรียกอย่างนั้นมันจะเป็นเงินธรรมดาเหมือนเหล็กดิบๆ อะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นรุ่นนี้เขาเรียกว่า Chrome Finish เหมือนมันจะเป็นเงาเงาปัดเงามานิดหนึ่ง แล้วก็มีรุ่นที่ทำสีสำเร็จเลย แต่ตอนนั้นน่ะผมอยากได้ตัวนี้เพราะว่าผมอยากให้มันเห็นว่ามันเป็นเหล็กนะ เลยไม่ได้สั่งตัวที่เป็นทำสีมา แล้วดูงานสีเขาแล้วมันไม่ค่อยสวยด้วยตอนนั้น แล้วก็เลยได้ใบนี้มา แล้วก็คือความรู้สึกว่าเออ มันเป็น Iron Man มันเป็นเหล็กจริงๆอันนี้ แล้วก็ใบสุดท้ายที่ได้มาอันนี้ก็ในที่สุดก็ตามหามันจนเจอ ก็คือ Iron Man Mark ทู นะครับ Mark ที่ สอง อันนี้ เพิ่งได้มาเลย ก็เป็นเหล็กแล้วก็เงามาสวยเลยนะครับ แล้วมันก็คือจะเหมือนกับในหนัง ซึ่ง Mark ทู เนี่ยเขายังไม่ได้ทำสีนะ tonystark ยังไม่ได้ทำสี เป็น prototype ต่อจาก Mark หนึ่งมา แล้วก็เริ่มมาเป็นชุดนี้ทรงนี้ ตอนที่เขากลับมาที่ Stark Industry แล้วที่ Workshop ของเขาแล้วก็ผลิตอันนี้ออกมา ซึ่งอันนี้ถูกใจมากๆ เพราะว่ามันจะเหมือนเป๊ะเลย แล้วก็เขาปัดเงามาได้สวยเลยกับ Mark ทู อันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะทำสีไอ้ Mark สี่สิบสอง นี่แหละ อยากทำให้มันสีอารมณ์เนี่ยสีทองสีแดงเหมือนชุด Mark สี่สิบสอง เลยสีอารมณ์ประมาณ Hot Toys เลย แต่รอคิวอยู่เพราะตอนนี้ช่างยุ่งมากๆ ยังมีอีก สาม ใบที่เขาทำให้ผมอยู่ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย แต่ผมจองคิวไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว สาม ใบนั้นเสร็จเมื่อไหร่ก็จะส่งใบนี้ไปทำสีกับ Mark สี่สิบสอง แล้วเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวเอามาให้ดูกันอีกทีนะครับ มาเรามาดูใบแรกกันก่อนเลยครับ อันนี้ก็คือของค่าย hcmy นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถยังสั่งซื้อสั่ง pre-order ได้นะสำหรับใบนี้มีผลิตออกมาเรื่อยๆ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะ แล้วแต่ว่าซื้อกับเจ้าไหนนะครับ อย่างเจ้าประจำผมก็ถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่าผมซื้อกับน้องเต้ยธนทัศน์นะเพจ Free Toys Model ของสะสมนะ ก็ตามไปดูจัดกันได้ที่นั่นเลยนะครับ ใบนี้ นี่เลยครับก็เป็นเหล็กมาอย่างนี้เลย แล้วด้านในก็จะกรุเป็นหนังเทียมบางๆมาไว้ให้เราใส่ได้แล้วรู้สึกว่าไม่ได้เจ็บมากนะ แต่ก็แอบเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับ เวลาใส่นะ น้ำหนักเนี่ยอยู่ประมาณ น่าจะมีเกือบ สองกิโลได้นะครับ ใบนี้คิดดู สองกิโลอยู่บนหัวเรานะ เวลาใส่ก็จะง่ายมาก แค่เปิดอันนี้มา มันจะมีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นิดนึง ที่มันจะดูดติดกับเข้าไปนะครับ แค่นี้เอง ไม่ได้มีระบบอะไรก็เหมือนในหนังเลย เพราะว่าที่ทำอยู่ในถ้ำออกมาก็เป็นเหล็กอยู่แบบนี้เลย แต่เรื่องลงสีนะ แล้วก็รอย damage ที่เขาทำมาเนี่ย เรียกว่าเท่เลยนะครับสำหรับหมวก Mark วันใบนี้ แล้วมันก็มาพร้อมกับขาตั้งแบบนี้เลยครับ เนี่ยเป็นรูป Arc Reactor อย่างนี้เลย หมุนออกกับตัว แท่นอันนี้แยกออกด้วยกันแล้วก็หมุนใส่เข้าไปแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กมาเลยสวย แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าก้อนอะคริลิกโฮโลแกรมอันนี้ สวยงามมาก Mark วัน มาเป็นเซตอย่างนี้เลยนะ แล้วก็มาตั้งโชว์ display ได้แบบนี้เลย เท่มากๆครับบอกเลยอันนี้ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปลองใส่กันให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่เลยครับ Mark วันเนี่ยแล้วก็เปิดมาอย่างนี้ อันนี้ก็หนักครับ ไม่ใช่ว่าไม่จะไม่หนักนะครับ เหล็กอยู่บนหัวเราเนี่ยแหละครับ <laughs> โอเค จบแล้วกับ Mark วัน คราวนี้มาต่อกันที่ Mark ทู นะ Mark สอง อันนี้ อันนี้ไม่มีค่ายนะครับ ผมจัดมาจาก เอส ซี ดอท คอม ใช่ เป็นเว็บพวกที่จะมีงาน prop งานอะไรนี้ขายเยอะ มาจากจีนแหละครับ เขาก็ผลิตหลายอย่างเหมือนกัน แล้วผมก็เจออันนี้มา ราคาอยู่ที่ สามร้อย เหรียญนะ ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท จะเจอค่าส่งค่าภาษีไปก็หมื่นนิดๆนะครับ สำหรับใบนี้ มันก็เป็นเหล็กเลยนะ แต่เหล็กคือไม่ได้หนามาก อารมณ์เป็นอลูมิเนียมหรืออะไรอย่างเงี้ยเหล็กประมาณเนี้ย นะครับ แต่มันก็คือ เท่นะ รายละเอียดลายทรงหัวมานี่คือเป๊ะเลยนะครับ ด้านในเนี่ยอาจจะดูว่างานมันไม่เรียบร้อยนะ แต่ผมกลับชอบตรงที่มันทำเหมือนว่า ก็มันเป็น ironman อ่ะ แล้วเขาก็เกิดเป็นงานวิศวะหรืออะไรพวกนี้ มันก็จะใช้วิธีแต้มติดกาวติดซิลิโคนอะไรก็จะประมาณนี้แหละ แต่ถ้าในหนังที่เราเห็นมันก็คือมันจะดูว่ากลไกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดูเรียบร้อยกว่านี้นะ แต่ถ้าเกิดเอาตามหลักความจริงแล้วมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้แหละ ในหนังเนี่ยเขาใช้ ซี จี นะ ผมก็ยังชอบที่บริษัทของเล่นพวกนี้ที่เขาผลิต prop ออกมาได้เจ๋งมากจริงๆนะครับ คราวนี้มาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง เวลาใส่เนี่ยชิ้นหลังเนี่ยถอดออกมาได้เป็นแม่เหล็กดูดแบบนี้หนึ่งชิ้น เพราะว่าถ้าเกิดมันประกบอยู่เนี่ยหัวเรายัดเข้าไปไม่ได้แน่นอนนะ แล้วเราคราวนี้ก็สามารถใส่เข้าไปได้ง่ายขึ้น และจุดที่เท่ของมันเลยก็คือตอน Mark สองเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นระบบออโต้นะหน้ากากเนี่ย โทนี่ก็ต้องถอดออกมาเองอย่างนี้ อ่าเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยสามชิ้นแยกออกมาเนี่ยครับแบบนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นแม่เหล็กดูดกลับเข้าไป เสร็จปุ๊บเห็นแล้วมันมีสายไฟ มีแผ่นไฟ แอล อี ดี ก็คือมันมีกล่องถ่านอันนี้ก็คือสามารถเปิดไฟ แอล อี ดี ได้ แอบไม่ชอบก็คือดูแล้วมันไม่เรียบร้อยนะครับ แต่ก็เข้าใจเขาแหละ เพราะว่ามันไม่รู้จะเอาไปซ่อนตรงไหนอ่ะ มันก็มีแค่ตรงนี้แหละที่มันพอจะซ่อนได้ แล้วก็ไม่เกะกะไม่ติดหัวเวลาใส่นะครับ ถ้าเกิดให้ออกแบบมีช่องใส่ถ่านอะไรให้เรียบร้อยเนี่ย ทรงหมวกมันก็จะหนาขึ้นเหมือนของ Hasbro อะไรอย่างเงี้ย หมวกมันก็จะใหญ่ขึ้นนะ มันก็จะดูไม่พอดีเท่าไหร่ อันนี้ ใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามีการพัฒนาหรืออะไรขึ้นไปเนี่ย ผมว่ามันจะเจ๋งได้ก็คือใช้ถ่านพวกลิเธียมแบนๆที่เป็น ยู เอส บี ชาร์จนะ แล้วก็ออกแบบอีกนิดนึงใส่รายละเอียดเข้าไปอีกหน่อยนึง แล้วก็ เป็น ยู เอส บี ชาร์จได้ แล้วก็เก็บสายฟงสายไฟให้มันเรียบร้อยนะ ผมว่ามันก็จะเจ๋งมากนะ อีกหน่อยคงมีคนทำแหละนะ มันก็คงจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ปุ๊บ ใส่ถ่านเข้าไปแล้ว เปิดไฟ แอนนี่เลยนะ มันก็จะเป็นเท่ๆอย่างนี้ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี เนี่ยอยู่ข้างหลัง มองออกมาก็เห็นครับ มันจะมีช่องเล็กๆเนี่ย นึกออกไหม ข้างใต้เนี่ย แต่ก็แอบแสบตาอยู่นิดนึงนะครับ สำหรับอันนี้ แล้วก็ประกบกลับเข้าไปได้เลย ไม่เป็นไร ไฟติดอย่างนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็ใส่เข้าไปง่ายๆ เป็นแม่เหล็กดูดหมดเลยนะครับ คราวนี้มันเป็น ปัดเงาเนี่ย ปัดเงามาเงาเลย เวลาเราจับเล่นเนี่ย มันก็จะเป็นรอยนิ้วมือเยอะนะครับ ก็ไม่ค่อยอยากจะจับมันเท่าไหร่กับอันนี้ <laughs> อ่ะ แต่ก็คือสวยเท่หล่อมากสำหรับ Mark ทู นะครับ เดี๋ยวจะไปลองใส่กันให้ดู ว่าจะเป็นยังไง Let's go อ่า แล้วก็ Mark ทู ครับอันนี้เนี่ยจับปุ๊บมือมันก็จะเป็นรอยหมดอะนะเวลาเล่น ก็อันนี้โอเคใส่ได้ สบายๆนะครับ ไม่หลวมมากแล้วก็ไม่ได้หนักมากนะครับสำหรับ Mark ทู วันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ แต่ถ้าเกิดเนี่ยมันก็ทำมาสำหรับหลายๆคนหลายๆไซส์นะครับ ถ้าเกิดเราเอาฟองน้ำเราอะไรมาเสริมหน่อยให้มันพอดีกับศีรษะเรามันก็จะ perfect กว่านี้ yeah เอาละมาถึงอันที่ สาม มันสุดท้ายกันแล้วก็คือ Mark สี่สิบสอง นะ Mark สี่สิบสอง ของค่าย cattoys อันนี้ไม่แน่ใจว่าสั่งได้หรือเปล่านะ เห็นเงียบๆมาสักพักแล้ว cattoys ไม่มีสินค้าอะไรใหม่ๆออกมาด้วยนะครับ ใบนี้ผมได้มาก็น่าจะ สอง ปีแล้วนะ ราคาตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทครับใบนี้ เหล็กจะหนากว่าของ Mark ทู อันนี้ สังเกตได้เลยแน่นหนากว่าน้ำหนักหนักกว่านะครับ เทียบกัน สาม ใบ Mark หนึ่ง เบาสุดเลย แล้วก็ลองมา Mark สอง แล้วก็ Mark สี่สิบสอง อันนี้หนักสุดเลย น่าจะมีน้องๆประมาณเกือบ สาม โลได้นะใบนี้นะครับ คราวนี้ระบบมันก็จะเป็นเปิดหน้ากากออโต้และ Mark สี่สิบสอง cattoys ก็จัดทำมาเรียบร้อยนะครับ ชิ้นหลังเป็นแม่เหล็กถอดออกมาได้เหมือนกันแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวฟองน้ำนี่มาให้สไตล์ cattoys นะแบบนี้ของ Mark ทู ไม่มีมาให้ เวลาใส่เมื่อกี้ก็จะแอบเจ็บๆนิดนึงกระแทกก้องแกงก้องแกงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่มีอะไร มันก็จะเป็นเนี่ยแค่นี้เองฟองน้ำแล้วก็เป็นติดเวลโครไอตีนตุ๊กแกมาง่ายๆนะ แล้วก็ใส่ถ่านกล่องถ่านจะอยู่ตรงนี้ ใช้ถ่านประหลาดนะครับ เนี่ยเป็นไลออนก้อนใหญ่เลยลิเธียมอันนี้นะพวกถ่านชาร์จอ่ะ อันนี้ถ่านชาร์จได้นะ แต่ผมสั่งซื้อถ่านมาไม่ได้ซื้อที่ชาร์จ ไม่ค่อยได้เปิดเล่นเท่าไหร่นะครับ ให้ดู สองก้อน เพราะว่ามันเป็นเหล็กมันหนักมันก็เลยใช้ถ่านพวก สอง เอ สาม เอ ไม่ได้นะกับ Mark สี่สิบสอง อันนี้ก็เลยต้องเป็นแบบนี้เลยอ่ะแล้วก็ก็จะเห็นระบบมันเนี่ย มีสายไฟมีมอเตอร์นะทำให้หน้ากากมันเปิดได้แล้วก็มีไฟติดที่ตานะครับ คราวนี้สวิตช์มันอยู่ที่กล่องถ่านเปิด power ขึ้นมาไฟก็จะติดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะมีรีโมทมาให้อีกหนึ่งอันเป็นรีโมทสไตล์ cattoys แบบนี้อ่ามันสามารถสั่งการได้แค่เปิดปิดทีเดียวเลย แค่นี้เองปุ่มเดียวมี สี่ ปุ่มแต่กดได้ปุ่มเดียวเลย เปิดปิดอ่ะแค่นี้เอง จะเป็นแค่เสียงมอเตอร์เปิดปิดขึ้นมาเขาไม่ได้มีเสียงเอฟเฟกต์หรือ voice command เหมือนของ Auto King ไอ้ Mark ไฟว์นะที่มันจะควานจานจานจานอันนี้ยังเป็นแค่นี้อยู่ อันนี้ออกมา สอง ปีกว่าแล้วก็คือมันไม่ได้ยังไม่มีใครใส่ออกมาตอนนั้นเป็น voice command นะครับ แล้วเขาก็จะมีแหวนอันนี้มาให้สำหรับเป็น touch sensor ถ้าเราแตะที่ข้างหูไม่ใช้รีโมท มันก็จะปิดเปิดปิดได้อย่างนี้ ถ้าไม่มีแหวนจะสั่งไม่ได้นะครับ ต้องแตะที่ข้างขวาด้วยเขาใส่เซ็นเซอร์ไว้อย่างนี้ อ่า นี่ก็คือลูกเล่นของมัน cattoys อันนี้เเดี๋ยวไปลองใส่กันให้ดูครับว่ามันจะเจ๋งไหม ครับสำหรับ Mark สี่สิบสอง เนี่ย ผมใส่ไอชิ้นข้างหลังไม่ได้อันนี้ เพราะว่าหัวผมโต <laughs> มันก็จะติด พยายามใส่หลายทีแล้ว มันแอบใส่ยากอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครหัวไม่ได้โตมากนะ เหมือนผมนะ ก็ใส่ได้สบายๆเลย เนี่ยแล้วก็นี่ ก็จะปิด แต่บอกเลยว่าหนักหนักนะ เกือบสามกิโลอ่ะอยู่บนหัวเราอย่างเงี้ย ลองคิดถึง Iron Man ดิ ถ้าเกิดไม่ใช่ ซี จี นะ เป็น Iron Man ในชีวิตจริงอ่ะ ทั้งชุดล่ะ มันหนักขนาดไหน โห เอาละจบไปแล้วครับกับหมวก Iron Man ที่เป็นเหล็กทั้งหมดในคอลเลกชันของผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ฝากกดให้หน่อยครับ เราจะมุ่งหน้าไปถึง หนึ่งแสน sub ด้วยกันนะครับ จะมีเรื่องราวมีของเล่นของสะสมแปลกๆแบบนี้มาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ที่นี่ ดี เจ tensmith Channel แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้ากับ tencave House of Toys Peace.